โอเคครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่เกม Horizon Zero Dawn นะครับทำไมตาด้านหลังนี่ <laughs> ดูหื่นจังเลย เราก็เล่นหิมะอยู่นะครับ part นี้ก็เป็น part ที่ 7 เข้าสู่ภารกิจหลักกันบ้างนะครับผม
Here she is.
ผมจะต้องมาคุยกับมาเรี ย
They made her a seeker.
โอเค น่าจะเป็นคนนี้ ครับ
Come here, girl.
ใช่หรือ เปล่า
Let's have the girl with the mark of a seeker.
ใช่เลยครับผม เธอคือผู้หญิงที่มีสัญลักษณ์ของ
The Sentinel saw you coming.
Seeker สินะ
You're Maria.
เธอคือมาเรียใช่ไหม ล่ะ
Varl told me you'd know the way to Meridian.
วาวบอกให้มาถามทางไปที่เม เรเดียนนะ
The Carja capital.
เมืองหลวงคาจ้า
West will take you to it,
จุดตรงนั้นก็ไปทางทิศตะวันตก
but their soldiers will stop you long before you get there.
แต่ว่า บริเวณนั้นจะมีพวกทหารนะที่ขวางทางอยู่
They can try.
ให้เขาลองดูก็ได้
No, what I mean is there's a Carja fort that guards the pass between east and west.
ฉันไม่ได้ หมายความว่าแบบนั้น เขา เป็นการ์ดที่ขวางระหว่างทิศตะวัน ออกและก็ทิศตะวัน
Word is the Carja have sealed the gate out of fear of the corrupted machines infesting our sacred land.
ตกนะ พวกคาจ้าก็ต้องปกป้องประตูไม่ให้ พวก Corrupt เข้าสู่ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์
So if I clear out the corrupted machines, they'll open the border?
และถ้าเกิดว่าจัดการพวก machine ได้จะเข้าได้ไหม
I suppose,
ก็น่าจะได้ไม่มีปัญหา
but I can't spare any braves to help you.
อะไรแต่คงจะหา ใครช่วยไม่ได้นะ
Who said I needed help?
ก็ไม่ได้ขอให้ ใครช่วยนี่
You'll clear the valley,
เธอจะเคลียร์หุบเขาด้วยตัวคนเดียวงั้นเหรอ
all by yourself.
I'm good with a bow.
ใช่แล้วฉันเก่งธนูอยู่
For your sake? Better than good.
เยี่ยมมาก ฉันก็ลองดูก็ได้ ทีนี้ก็ time to go นะครับ
I should be going.
โอเค
All right. Be careful out there, Aloy.
เอาละ ยังไงก็ระวังให้ดีนะเอลอย
I hope you find whatever it is you're after.
แล้วก็หวังว่าคุณจะเจอสิ่งที่ต้องการ ตอนนี้ภารกิจหลักเรียบร้อยนะครับ มารับ quest ตรงนี้ต่อเลย
What happened to you, Hunter? Are you all right?
เอาละ เกิดอะไรขึ้น
Oh, I'm grateful for this wound.
เป็นอะไร ไป ก็แค่ ได้รับบาดแผลมานิดหน่อยนะ
It's a lesson I won't forget. And you should heed it too.
คงจะเป็น บทเรียนที่ลืมได้ ยาก
How's that?
เกิดอะไรขึ้นล่ะ
I was chasing a galloping grazer,
ฉันก็โดนตามล่าโดยพวกกวางอะนะ
so intent on my prey that I didn't see where I was going.
และระหว่างที่หนีไปก็ไม่ทันได้สังเกต ว่า
Right to the threshold of a cauldron.
ฉันเข้าสู่ที่บริเวณคาลดอนแล้ว ผมจะถาม ว่าคาลดอนอยู่ที่ไหนนะครับ
Where can I find this cauldron?
โอเค
My point is, you shouldn't.
ฉันคิดว่าคุณไม่ควรจะไปตรงนั้นนะ
Can you describe the place I should avoid?
แล้วบอกได้ไหมว่าจะหลีกเลี่ยงยังไง
You're a clever one, but not so clever as to heed my warning, I see.
เธอฉลาด มากนี่แต่คงไม่ ฉลาดพอที่จะหลีกเลี่ยงมันหรือเปล่า
Fine, you're grown.
แต่ว่าเธอก็โตแล้วฉันคงจะห้ามไม่ได้เลยนะ
I can't stop you. It's dead north of here, past the Red Drifts, built into the side of a mountain.
จุดที่ไปก็จะอยู่ ทางด้านเหนือ ผ่านไปบริเวณเลดดิฟ จุดที่ตั้งจะอยู่ในหุบเขานะ
Just remember,
แต่จำไว้ ว่า
I told you to stay away.
ฉันก็บอกแล้วนะว่าให้อยู่ห่าง โอเค อันนี้น่าจะเป็น side quest นะครับ อยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อ นี่ไงคาลดอนนะครับด้านล่าง อยู่ประมาณ 489 นะครับ 489 9 โอ้โห พูดยากเหลือเกิน แล้วก็ยังเหลือ quest คนนี้อีกหนึ่งคนนะครับ
You're the Seeker.
โอเค คุยมา
The one who passed.
เธอคือ Seeker ใช่ ไหม
My hunting party.
คนที่เคยเป็นคนนอกเผ่านะ
My party has...
ใช่แล้ว รู้ได้ไงวะเนี่ย
You fought the killers, didn't you?
แล้วเธอก็ สู้กับพวก killer ด้วย
The ones that attacked in the Proving.
เ พื่อปกป้องคนจำนวนมากเลยทีเดียว
You saved many lives.
I wish I could have saved everyone.
ฉันก็ต้องการที่จะช่วยทุกๆคนอยู่แล้ว
Did you...
งั้นเหรอ แล้วเธอ
How far did you follow the killers?
ตามล่าพวกเขามานานแค่ไหนแล้ว ล่ะ
What are you getting at?
Are you worried your hunting party has been killed?
คุณ ต้องการอะไรกันแน่ หรือว่ากลัวที่เพื่อนจะ โดนฆ่า
There are worse things than being killed.
จริงๆแล้วมันเลวร้ายยิ่งกว่าการโดนฆ่าอีกนะ
Tell me what you want.
แล้วตกลงคุณต้องการอะไรแน่บอกมา
Speak plainly.
Find my friends.
ช่วยหาเพื่อนให้หน่อยได้ไหมล่ะ
We were so eager to fight the corrupted machines,
เราต่อสู้กับพวก machine อยู่แล้วแต่ปัญหาก็
we didn't realize we'd reached the edge of the ruins.
คือว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าสู่บริเวณ ruin ได้เลย
You're a seeker.
เธอคือ Seeker
You can enter Devil's Thirst without judgment.
น่าจะสามารถเข้าไปที่ Devil's Thirst ได้แบบไม่มีปัญหาอะไรนะ
But please,
ได้โปรดเถอะนะ
have pity on us.
ช่วยเรา
Don't tell anyone we were there.
แล้วก็อย่าบอกใครด้วย ว่าเราอยู่ที่นั่น
You have nothing to worry about on that end, trust me.
โอเค ไม่ต้องกังวล นะเดี๋ยวฉันจัดการ
I'll see what I can do about your friends.
เอง ยังไงก็ขอให้เชื่อใจเราไว้ เรียบร้อยครับผม
Our family and friends lie dead.
รับ quest มาทั้งหมด 3 อย่าง
Hope is that
แต่วันนี้จะทำแค่อย่างเดียวก็คือภารกิจหลัก มันให้เราไปเคลียร์บริเวณที่เป็นจุด corrupt zone นะครับ มันจะมีพวก machine อยู่ที่เป็นตัวแดงๆอ่ะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าผมจะฆ่าไป1จุด อาจจะเป็นการบังเอิญนะครับ ตอนที่ไปเก็บเลเวลนอกรอบเมื่อวานแหละมั้ง น่าจะเป็นไอ้กวางนะครับตัวสีแดงด้านหน้า แต่ว่าตอนนี้มันตายไปแล้วดิ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปฆ่าจุดที่2เลยก็ได้ครับผม แล้วก็ตอนนี้ระหว่างทางนะครับ ผมเจอ machine ประหลาด1ตัวนะครับ มีหน้าตาลักษณะคล้ายๆกับพวกแมงมุมด้วยนะครับ ชื่อว่า Shell Walker จับได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวขอลองย่องดูไปก่อนนะ
That's a machine I can't override.
ตอนนี้มันบอกว่า machine ตัวนี้เราไม่สามารถจับได้นะครับ
Not until I've learned more.
จนกระทั่งเราไปเรียนรู้เพิ่มเติมมาก่อนมั้ง โอเค ย่องไปย่องไปมา จิ้มไปก่อน จับไม่ได้ไม่เป็นไร ขอลุย หัวต่อเลยครับจังหวะนี้ กำลังได้เปรียบ ตีไป ตีรัวๆ ไอ้กล่องที่หลังมันนี่ร่วงเลยครับ โอ้โห มันใช้ barrier ได้ด้วยเหรอ ยิงต่อไปครับ เมื่อกี้ดูเหมือนว่าจะได้ยินเสียงใครขอความช่วยเหลือ เฮ้ย เดี๋ยวหลบก่อน ยิงสายฟ้าได้ด้วย เฮ้ย หลบ อุ้ย ไม่ทัน โดนไป ตีต่อ ตีสวนไปครับ barrier แตกเลยทีเดียว เฮ้ย พลังอะไรเนี่ย โดนไปแล้วครับ เสียเยอะชิบเป่งเลย จัดไป ยิงมือนี่ จุดอ่อนอยู่ที่มือ ล่วงมาเลยครับ ให้ค่าประสบการณ์เยอะอยู่ เก็บของมา ไหนมนุษย์อะ ด้านหน้านี่เหรอ
Matter, girl?
เฮ้ย แต่ว่าไอ้พวกนี้เป็นโจรนี่ ต้องจัดไปก่อนนะครับ แสดงว่าคนน่าจะตายแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ต้องขอสแกนแป๊บว่ามันอยู่กี่ตัว มี3ตัวนะครับ โอเค ตัวด้านหน้านี้ก่อน ไม่โดนหัวจัดใหม่ครับ เรียบร้อย headshot วิ่งต่อไป เดี๋ยวขอมาเก็บของแป๊บนึง ยังไงก็ต้องฆ่าให้หมดอยู่แล้วนะครับ พวกนี้มันจะปล่อยไว้ไม่ได้ เป็นเสี้ยนหนาม แล้วก็ไอ้กระต่ายตัวนี้ด้วย ขอ mark ไว้ก่อน ทำการโฟกัสก่อนนะครับ ยิงตูดไป เรียบร้อย แต่ว่าที่สำคัญจริงๆก็จะเป็นพวกหมูป่านะ เพราะว่าใช้ในการ craft พวกกระเป๋า
I like that spear.
ในการใส่ของนั่นเอง
Mine.
เดี๋ยวขอเก็บยาแป๊บ โอ้โห ยิงกันก่อนเลยอ่ะเนี่ย อย่างนี้มันต้องจัดแล้ว วิ่งสไลด์มา ยิงไป เข้าหัวจังๆ โอ้วันนี้มาแม่นดีเว้ย ไม่ค่อยพลาดเหมือนมันก่อน
Can't see him.
ถือว่ามือขึ้น เดี๋ยวเก็บยาแป๊บหนึ่ง ด้านซ้าย1ตัว อยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่ในหญ้านี่เหรอ ยิงฝ่าหญ้าไปเลย ถูกหัวด้วย <laughs> โอ้ น่าจะฟุกนะครับ โอเค เก็บของมา หมดแล้วมั้ง เรียบร้อยนะครับไม่มีแล้ว ทีนี้ก็เดี๋ยวขึ้นด้านบนกันเลยครับเป้าหมายอยู่ประมาณ400กว่าก้าว ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ ไปกันเรื่อยๆ น่าจะต้องกระโดดขึ้นตรงนี้ครับโอเค ดูเหมือนว่าข้างล่างจะเป็นพวก Watcher นะครับมีอยู่ประมาณ 3-4 ตัว แล้วก็ข้างหน้าตรงนี้เจอยาแล้วนี่หาตั้งนาน สไลด์ลงมาเลย เวลาสไลด์ลงเขานี่ดูเหมือนว่าจะไกลอยู่นะครับเอาละได้เวลาจัดนะครับผมยิงด้านข้างจะโดนตาหรือเปล่าเนี่ยอู้โดนอยู่ โดนได้ยังไงเนี่ย
Need to keep the upper hand.
แสดงว่าแม่นโอเคจัดไปเข้าตาเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะเมื่อกี้ ลองใหม่อีกดอกหนึ่งไม่ได้อีกสักทีหนึ่งเรียบร้อย เอาตัวด้านซ้ายก่อนครับ ตัวด้านซ้ายกำลังจะเข้ามาจัดเข้าตาไป อีกหนึ่งตัว ล่วงไปครับผม เก็บของมาด้วย ฝนตกพอดีเลยครับอาจจะมองทางยากนิดนึง แต่ก็ไม่น่าจะใช่ปัญหาเท่าไหร่ เกมนี้มันก็จะมีในส่วนของสภาวะอากาศนะครับที่เป็น real time เรียกได้ว่าสมจริงมากๆนะครับ
I can't spare the weight.
แล้วก็ข้างหน้าตรงนี้เป็นยานะครับผมโอเค ดูเหมือนว่าไกลๆตรงนู้นนี่จะเป็น Scrapper นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปลุยก็ขอเก็บของก่อนแล้วกัน เพราะว่านานๆผมจะเจอเป็นพวกยาสักทีนึง เก็บมาเลยมี2ตัว เดี๋ยวตอนนี้ต้องขอหลบตรงย่างนี้ก่อนครับดูเหมือนว่าจะเห็นผมนี่ โยนหินไปแล้วเป็นไงบ้าง ยังคงเข้ามา
They're scanning for me.
อยู่ มันกำลังสแกนหาผมนี่ครับ เดี๋ยวตอนนี้ต้องอยู่นิ่งๆก่อน เข้ามาเข้ามาเข้ามาให้ติดกับไอ้น้องนี่ล่วงไป ทีนี้ก็โยนหินในตัวนู้นดีกว่ามั้ง ไปทางนู้นเลยจัดหินไป เชื่องไหมเชื่องไหม ถ้าไม่เชื่องก็เขาชาร์จเลยดีกว่าโอเค เสียบไปได้อยู่ ยังดีที่ติด stealth อยู่นะครับเมื่อกี้ ได้เป็นพวกบอทมาด้วยฝนหยุดพอดีแล้วก็ตรงนี้เป็นยาครับผม ยังอยู่อีกประมาณ200กว่าก้าวนะครับ เก็บยามา ตอนนี้ผมก็มาถึงที่บริเวณที่เป็นจุด Corrupt Zone แล้วนะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นพวก Watcher นะครับแล้วก็มี Scrapper ด้วย เราจะทำการ mark ไว้ก่อน ที่นับได้ก็5ตัวนะครับก่อนที่จะไปก็ขอมาจับควายก่อนนะครับ ควายน่าจะมีประโยชน์กับการลุยในรอบนี้เก็บยามาด้วย
Keep that for later.
โอเค แล้วก็เดี๋ยวเดินไปแบบซึ่งๆหน้านี่แหละไม่ยากเท่าไหร่ เดินไปเดินไปกำลังกินหญ้าอยู่เลยเนี่ย สมกับชื่อควายจริงๆมา เชื่อมใยสัมพันธ์สู่กัน ไอสายนี่คล้ายๆกับในเรื่องอวตารนะครับโอเคเรียบร้อย พุ่งเข้าขวิดดูดิขวิดได้หรือเปล่าเนี่ยขวิดไป แล้วก็เตะซ้ำโอ้โหท่าเหมือนไอ้ม้าเลยนี่หว่าอุ้ยโอ้โหตัวนั้นจระเข้ฟาดหางร่วงเลยทีเดียวจัดไปครับเจอควายเราทีนี้ตัวนี้พี่ขอมา โดนกับพี่ตีไปตีไป ไม่ร่วงซ้ำเรียบร้อยครับ ที่เหลือปล่อยให้ควายลุยไป โอเคเคลียร์ เก็บของมาครับ ทีนี้ก็ไปกันเลยครับผมเอาแค่แบบพอดีพอดี โอเคไป ลำดับต่อไปก็ต้องไปฆ่าฝั่งนู้นนะครับ
And now...
เดี๋ยวจุดตรงนี้ผมว่าเราลุยเองดีกว่ามั้ง ถ้าเกิดเรา stealth kill มันจะทีเดียวตายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ควายนี่ น่าจะนานแน่นอน เราจะใช้ควายเฉพาะเวลาฉุกเฉินก็แล้วกัน โอเคสไลด์มาจิ้มตูดหนึ่งที เรียบร้อย330อุ้ยเดี๋ยวไอ้สีแดงนี่เสียเยอะกว่านี้ แต่ว่าบางทีก็หลีกเลี่ยงยากนะโอเคจัดไป แลกไปเลยครับเสียเลือดไม่เป็นไรขอจัดก่อน ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วอีกหนึ่งตัวโอเค ไอ้สองตัวด้านหลังนี่มันเห็นเราแล้วนะครับ ล่อมาล่อมาล่อมา ยิงไปน้องเข้ามาเลยเอาเข้าตาไป โอ้โหเข้าตาไม่ตายครับมันเหนียวอยู่จัดไปครับอีกหนึ่งดอกล่วงไปก่อนหนึ่งตัว ยิงรัวๆอีกทีเดียวนี่เรียบร้อย ตอนนี้มันขึ้นเตือนให้เราแบบว่ากดใช้ยานะครับแต่ว่า ผมยังไม่เติมก็แล้วกันเก็บของก่อน
Will let me pass over the mountains.
โอเคเรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ย ก็เป็นของทั่วไปม้ามาม้ามาไม่ใช่ม้าดิควาย พูดผิด ติดปากอยู่แต่ม้าเนี่ย พวกสีเขียวนี่ต้องเก็บให้หมด เพราะว่ามันเป็นของดีแล้วก็เห็นเขาว่ามีสีม่วงนะครับดีกว่าสีเขียวสีฟ้าอะไรพวกนี้อีก แต่ว่าผมยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ จุดต่อไปก็จะต้องขึ้นด้านบนตรงนี้ครับ ขึ้นไปขึ้นไป ไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ผมว่าไอ้ควายนี่มันจะอึดกว่าไอ้ม้านะครับแต่ว่าวิ่งช้ากว่านิดนึง ไม่ถือว่าช้ามาก เลี้ยวขวาตรงนี้ใช่ไหมโอเค แล้วเมื่อกี้มันจะกระโดดทำไมก็ไม่รู้เนี่ย ทำไมตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะวิ่งไม่ได้ หรือว่าเราจะต้องวิ่งบนถนนอย่างเดียวไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวแปลกๆนะครับ ออกมาออกมา ตรงนี้ก็จะมี bandit camp ด้วยครับเป็นแคมป์ของพวกโจรอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวค่อยมาเล่นนอกรอบดีกว่า เอาภารกิจหลักอย่างเดียวพอแล้วก็ตรงนี้มีพวกยาบ้างไหมเนี่ย เดี๋ยวขอลงมาเช็คดูก่อนนะครับใช้ยาไหม เก็บมา ต้องการยามากๆเป็นยาจริงด้วยนะครับ เอามาให้หมด ตรงนี้ก็น่าจะใช่อีกหนึ่งต้นโอเค
Never know when you might need these.
ด้านซ้ายนี่ใช่หรือเปล่า ได้อยู่ครับ ทีนี้ก็ขึ้นไปด้านบนกันเลย ตอนนี้ใกล้ถึงนะครับเหลืออีกแค่ประมาณ100กว่าก้าว เก็บยามาก่อน ยาเราก็มีสต็อกอยู่ประมาณ1หลอดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ได้2หลอดแล้วด้วยโอเค ข้างหน้านี้น่าจะใช่จุดที่เราต้องมาครับผม
Sounds of fighting.
มีเสียงในการ
Has something attacked the guarded fort?
ต่อสู้ด้วย แสดงว่ามีบางคนนะครับจู่โจมอ๋อไม่ใช่คนดิเป็นพวก machine ทำการ mark ไว้ก่อน mark ไว้ครับโอเค ไอตัวนี้เป็นแมงมุมที่เราเคยลุยกับมันนี่หว่า ไม่น่าจะใช่แมงมุมน่าจะเป็นแมงป่องมากกว่านะเพราะว่ามีหางที่อันตรายมากๆเดี๋ยวปล่อยให้มันตีก่อนมั้ง เราเก็บยางเดี๋ยวพอ เก็บมา ยายตรงนี้ก็ยังไม่หมดมีเยอะอยู่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมหาอยู่พอดี เมื่อวานก็หาไม่ ค่อยเจอนะครับ
Same place for the trail. I'll go up here.
โอเคพร้อม เปิดก่อนเลยมา ยิงตรงนี้แหละไม่ต้องลงไปครับเอาระยะไกลครับผม เมื่อกี้ยิงโดนจุดอ่อนด้วยเนี่ยยิงมา missile อุ้ยหลบโดนถักถากครับไม่เท่าไหร่จัดต่อเลยเข้าจุดอ่อนด้วย รับลูกธนูพร้อม โอเค เรียกควายมาช่วยด้วยครับผมควายมาควายมา หลบมาหลบมา เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห อย่าพึ่งดิ อย่าพึ่งเข้ามานี่จัดไอ้ตัวนี้ก่อน จิ้มไปครับ เมื่อกี้มันบอกให้เราออกไปนะครับอย่ามายุ่งเรื่องนี้มันอันตรายครับผมแต่จริงๆแล้วเราจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้เอง มาเลย Watcher เดินเข้ามาตี ไม่ล่วงซ้ำครับผมเอาให้ตายเป็นตัวๆไป ตายไปอีกหนึ่งนะครับ น่าจะหมดแล้วมั้ง เหลือแต่แมงป่องนะครับผมยิงไปมานี่ มาเจอกับพี่น้องคู่ต่อสู้อยู่ทางด้านนี้อุ้ยหินโอ้ยโดน แล้วก็หินใหญ่นี่แตกซะด้วยนะครับจัดต่อครับผม ควายไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ย แล้วมันไปอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับช่างมัน จัดเองก็ได้มาจัดเองโอเคหลบก่อนไม่โดน ได้อยู่ ผมต้องมาจัดการใน Watcher ตัวนี้ก่อนครับ เรียกควายมาแล้วไม่รู้มันจะช่วยได้หรือเปล่า โอเคหวดไป ล้มครับทีเดียวอยู่ควายครับไม่รู้ดิควายรออะไรล่ะ จัดการมัน ยิงต่อ จุดอ่อนนะครับล้วนๆเรียบร้อยครับผม
Sun shines upon us this day.
ไม่รู้ว่าตายเพราะควายหรือว่าตายเพราะผมกันแน่เนี่ย
Sun risking its ass down here.
แต่ว่าเคลียร์แล้ว เก็บของมาด้วยครับ ส่วนมากแล้วการเก็บของนี่ผมจะไม่ค่อยได้ดูนะครับจะกดสามเหลี่ยมอย่างเดียว ทีนี้ก็เข้าสู่ด้านในกันเลย
So,
เอาละ
will you open the gate for me now?
ทีนี้ก็จะเปิดประตูให้ได้หรือยังแหละฮะ
You heard her!
ได้ยินเธอแล้วใช่ไหมเปิด
Open the gates!
ประตู
And send word. Where you headed, girl?
แล้วเธอจะไปที่ไหนล่ะหนู
West! To Meridian!
ไปทางทิศตะวันตกเพื่อเข้าสู่เมริเดียน โอเคประตู เปิดแล้วนะครับ
The Way of Broken Stones is a hard run, even in the best of times.
เส้นทางที่เต็มไปด้วยพวกหินแตก
You might want to have a word with Captain Balan.
จะเป็นทางที่ยากลำบากเลยนะ ถ้ามี เวลาก็ไปคุยกับ
He came from Meridian not long ago.
กัปตันนิดนึงกัปตันมีชื่อว่าบาลานะครับ
You'll find him in the fort, on a balcony to the left overlooking the valley.
เขาเพิ่งมาจากเมริเดียน จะหาเขาได้บริเวณด้านซ้ายของระเบียงโอ เคขอบคุณมาก
We're the ones who should be thanking you
จริงๆ แล้วเราต้องขอบคุณเธอมากกว่านะที่ช่วย
for taking down those machines.
จัดการพวก machine พวกนั้น
Walk in light, Nora.
โอเคครับผม ทีนี้ก็เข้าสู่ด้านในกันเลย และไอ้ควายมันจะเข้าได้หรือเปล่าเนี่ย ลองเป่าดูดิ ตรงนี้ไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ ถ้างั้นก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเป็นว่ามา save ตรงนี้ก่อน ทีนี้ก็เดี๋ยวลงด้านล่างกันเลยนะครับ รู้สึกว่าจะอยู่ไกลอยู่นะเนี่ย
The world beyond the sacred land.
ประมาณ สัก 1,000 กว่าก้าว ได้ครับผม
I need to find Olin
โอเค
and learn everything he knows.
เป้าหมายตอนนี้ก็คือว่าต้องตา มหาโอลินให้ได้
Who the killers were,
ก่อน เพื่อเรียนรู้ว่า
how they saw me lost focus.
เขานี่รู้เรื่องอะไรกันมาบ้างนะครับ
Is one who looks
แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยที่หน้าตาเหมือนแล้วนะครับ เขาเป็น ใคร
Why they want me dead.
ทำไมถึงทำให้เรา ต้องโดนตามฆ่า
Olin's trail leads to Meridian.
กุญแจใน รอบนี้ก็น่าจะเป็นโอลินครับผม
When I catch him, he will talk.
เราจะต้องตามเพื่อไป คุยกับเขา
And he will pay for all the lives he's ruined.
โอเค ทีนี้ก็ลงด้านนี้กันเลย เราไม่จำเป็นต้องเดินบนซากหินแตกก็ได้ นี่ห้อยตัวมาแบบนี้เลย ชิวๆอยู่ มันก็เป็นพวกซากหินปลักหักพังนี่หว่าพวกกำแพงพวกนี้ครับ อาจจะเคยเป็นกำแพงเมืองแล้วมั้ง แล้วก็ไอ้จุดตรงนี้นี่จะเป็นคล้ายๆกับทะเลทราย โอ้โห มีนกตัวใหญ่ด้วยนะครับตรงนี้ สุดยอด สุดยอด นี่ถ้าเกิดว่าจับแล้วขี่ได้นี่มันอาร์คชัดๆ นี่จัดตุรกีไปก่อน ไก่งวง โอเค ระหว่างทางที่เดินมานี่ก็จะล่าไปด้วยนะครับ เรื่อยๆ ไปกันไปกัน มีเป็น quest ชื่อว่า Begin the Hunting Trial นะครับ เป็นระบบการทดสอบฝีมือประมาณนั้น แล้วก็ข้างล่างนี่อะไรเนี่ย เมื่อกี้ผมสแกนไม่ได้นะครับ มันน่าจะอยู่ไกลเกินไปมั้งไม่ได้ครับผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวลงด้านล่างก่อนเลย เป็นตัวใหญ่ๆนะครับ 3 ตัว ลองสแกนดูดิ อ๋อ ชื่อว่า Templar นะครับ โอเค มันน่าจะเป็นควายนั่นแหละ เป็นควายยักษ์ครับผม สุดยอด ไม่เหมือนกับไอตัวที่เราขี่เลยตัวนี้ ดูแบบว่าน่าเกรงขามมากๆ โอเค หลบตรงนี้ก่อน
If that machine charges, it'll flatten whatever stands in its way.
มันจะเห็นหรือ เปล่าเนี่ย มันบอกว่าถ้าเกิดว่าไอตัวนี้นี่จู่โจมต้องระวังให้ดีเลยนะครับ หลบตรงนี้ก่อน ใจเย็นๆ จังหวะนี้ครับขึ้นมาเลยครับผม จับไม่ได้อยู่แล้ว อย่างนี้ก็จิ้มไปครับ โอเค มา สวนต่อรัวๆตีครับ ตีช้านิดนึง ตีต่อไปล่วงไหม มีเซเหรอ เฮ้ยเฮ้ยท่าอะไรเนี่ย หลบก่อนโอ้ยมีระเบิดไฟด้วยนะครับ แต่ว่าทันพอดี หลบมาหลบมาท่ามันนี่โคตรโหดอลังการเลยครับผม เจอธนูสายฟ้าหน่อยไหมน้อง เดี๋ยวยิงมันให้ล้มก่อนนะครับ เอาให้มันล่วงมา โอ้โหยไม่ใช่แค่แอเรียเมื่อกี้นี่ครับ ยังยิงวงกว้างได้ด้วย ต้องเอาทีละตัว เฮ้ยหลบ โอเค ยิงต่อเลยมา สไลด์ยิงโคตรเท่โดนจุดอ่อนด้วยทำไมรู้สึกว่าวันนี้ผมจะเล่นผิวจังเลยวะเนี่ย โอเค เสร็จแล้วครับ จิ้มไป ตีซ้ำเลย เอาให้ร่วง ตายหรือเปล่าโอ้โห อีกนิดเดียวครับ น่าจะทีสุดท้ายครับผมเดี๋ยวกระโดดสับเลยโอเค ร่วงไปก่อนหนึ่งตัวนะครับตอนนี้ แต่ว่าเก็บของไม่ได้ต้องหนีก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นธนูใหม่โอเคยิงไปครับเสียนิดเดียวเองหลบมาหลบมา โอ้พลังโคตรไร้กาจเลยเนี่ยจัดต่อครับผม ถ้าโดนจุดอ่อนนี่เสีย100โอเค จุดอ่อนมีท้องกับเขา ทีนี้ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นอาวุธที่ยิงน้ำแข็งได้ดีกว่ามั้ง เป็นหนังสติ๊กใช่ไหมโอเค ลองดูก่อน ได้ผลหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยโอเคมา เดี๋ยวมุมนี้ไม่ได้เข้าไปใกล้ๆหน่อยนะครับ ยิงไปก่อนนี่โดนเขา นี่มีแข็งเลยทีเดียว อีกสักหนึ่งดอกไปนี่ ดอกที่2เสีย60จัดต่อเลยครับผม แล้วก็มีคนบอกว่าให้ใช้ธนูไฟด้วยนี่ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นไฟด้วยนะครับเข้าหรือเปล่าไม่รู้ จัดไฟไปอู้ยิงพลาด อีกสักหนึ่งทีไม่โดนอีกโอ้ รอบนี้โดนแต่ว่าไม่เข้าครับผมโอ้ยกระแทกไปเสียเยอะอยู่ ไม่ไหวครับไม่ได้ผล เอาเป็นน้ำแข็งนี่แหละแล้วก็ข้างบนมีนกด้วยมาใหม่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ถอยพวกควายป่าพวกนี้ก่อน ค่อยๆค่อยๆโอ้โห รอบนี้ผมจะใช้ตาอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องใช้หูด้วย กระสุนหมด ลามาก่อนนะครับ โอเคแค่นี้แหละแล้วก็ตีสวนไปตีไปมา แลกไปเลย ถอยมาถอยมา เรื่อยๆเรื่อยๆ มีการระเบิดตัวเองอยู่เรื่อยๆเนี่ยจัดธนูไปต่ออัดเข้าเขาไป ไอ้นกนี่ก็วุ่นวายจริงๆเลยเนี่ย มันจะยากก็ตรงไอ้นกนี่นะครับ ยิงต่อไปครับผม อีกนิดเดียว เอาไปครับเรียบร้อยครับตัวที่2ตาย ทีนี้ก็ขอของหน่อยแล้วกันเมื่อกี้ตัวแรกไม่ได้เก็บนะครับขอของก่อน โอเคได้อยู่ ตัวสุดท้ายใช่ไหมมาเลย มันจะมีการจู่โจมจากไอ้นกเป็นระยะนะครับ โอเคก็โดดยิงแบบ slow motion เท่ๆหนังกระติกน้ำแข็งต่อหลบทัน จัดต่อไปอุ้ยอะไรระเบิดเนี่ย ระเบิดจากนกหรือว่าจากควายวะเนี่ย น่าจะเป็นจากนกมากกว่ามั้งยิงต่อเลยครับ ไอ้นกนี่ผมเริ่มจะเกลียดมันแล้วเนี่ย แต่ว่าต้องจัดการควายก่อนเพราะว่าควายนี่ damage แรงมากเอาควายร่วงไปเลยโอ้โหอยู่ดีก็วิ่งล้มเนี่ยครับโดนไปน้ำแข็งจากนกแล้วมั้งเนี่ยยิงต่อครับผม เลือดเหลือประมาณ 60% ไล่ล่ากันต่อไป เมื่อกี้เศษที่หัวนี่ปลิวเลยครับอุ้ยโดนไม่เป็นไรชิวๆได้อยู่จัดต่อ เรื่องเลือดก็ค่อยว่ากันโอเคตอนนี้มันร่วงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเขาให้หลุดก่อนไม่หลุดก็ต้องมาซ้ำก่อน เดี๋ยวมันฟื้นแล้วก็เสียจังหวะนะครับโอเค อีกทีเดียวครับผมยิงไปเรียบร้อย ทีนี้ก็ตายนกกันแล้วเอาตัวไหนก่อนดี หลบก่อนหลบก่อน ขอมาตั้งตัวแป๊บหนึ่ง นี่ตีไป ตีได้2ทีก็หนีนะครับ เอาตัวไหนดีเนี่ย ต้องยิงตัวที่มันอยู่นิ่งๆนะครับ แต่มันไม่นิ่งสักตัวเลยอันนี้คือปัญหาเลย ตัวนิ่งๆมีไหม โอเคตัวนี้แหละครับน่าจะได้ครับผม ต้องเจอธนูแบบแรงๆหน่อยน้อง เอาละเรียบร้อยครับ ยิงไปนี่น้ำแข็งแตกเลยครับผมโอ้โหอันนั้นคือจุดอ่อนใช่ไหม เดี๋ยวต้องมายิงอีกหนึ่งที โอเคจัดไปได้อยู่ ทีสุดท้ายร่วงไหม ตอนนี้บินขึ้นไปแล้วครับ เป็นไงเป็นไงโอ้เรียบร้อยครับผมร่วงไปแล้ว โอเคตามอีกหนึ่งนะครับ ยังเหลืออีกประมาณ3ตัว จัดจุดอ่อนไปครับโอ้โหยิงพลาด โฟกัสก่อนแล้วก็ยิงใหม่นี่แตกกระจาย เป็นไงร่วงไปเลย ยิงต่อเฮ้ยเดี๋ยว อันตรายอันตรายเรื่อยๆครับสไลด์แล้วก็ยิงธนูไฟ โดนอยู่โดนอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เป็นการลองอาวุธไปเรื่อยเปื่อยนะครับผมมีอะไรผมใช้หมดเนี่ย เข้ามาเข้ามาลบโอเค ยิงต่อไป ทีละตัวพอครับ เลือดเรานี่ก็จะหมดอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันโอเค เป็นไงร่วงไหมร่วงครับผม เก็บของมาเลย แล้วก็ข้างบนอีกหนึ่งตัวถอย ได้อยู่ เติมเลือดก่อนนะครับ ต้องรอจังหวะดีๆ เอาไอ้ตัวนู้นก่อนก็แล้วกันโอเค พอเวลาจู่โจมด้านหน้านี่ด้านหลังก็วุ่นวายจังเลยวะเนี่ยเดี๋ยว ค่อยๆคุยกันได้ไหม ถอยมาถอยมา เหลืออีกประมาณ 2-3 ตัวนะครับดูจากในลักษณะของแผนที่แล้วอ่ะ ยิงต่อเลยครับโดนอยู่ ยิงต่อไป ทำไมไม่ถูกไอ้จุดอ่อนมาเลยวะเนี่ยโฟกัสแล้วก็ยิง ไม่ได้เหรอโอ้โห อีกสักดอกหนึ่งโอเคเป็นไงร่วงเลยครับ เดี๋ยวต้องรีบวิ่ง ทันหรือเปล่าเนี่ย ทันไหมทันไหมสไลด์เลยมาจิ้มซีโอ้โหได้อยู่ทันอยู่เนี่ยครับ ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่ทันซะแล้วเนี่ย โอเคโอเค อ๋อไอ้สีเหลืองอีกอันนึงนี่จะเป็นภารกิจนะครับแต่ว่าด้านนู้นนี่ มีนกยักษ์ด้วยดิ โชคดีที่ว่ามันไปแล้วนะครับผม แสดงว่าตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายครับน่าจะเป็นตัวนี้แหละโอเค ซุ่มยิงจากระยะไกล จัดไปง้างแบบหนักๆนะครับร่วงไปเลยครับผม น้ำแข็งแตก ทีสุดท้ายนี่โดนไหมโดนอยู่199นะครับ ถ้าเกิดโดนในจุดน้ำแข็งนี้จะเสีย200ตอนนี้ก็ต้องมาอัพเป็นถุงเก็บธนูเพิ่มเติมก่อนนะครับจะได้เก็บธนูได้เยอะๆหน่อย ไม่งั้นจะสู้ลำบากนิดนึงโอเค จะอัพเป็นธนูธรรมดากับธนูที่เจาะเกราะนะครับเรียบร้อยแล้ว เลเวลขึ้นมาที่16แต่ว่า skill ยังเหลืออีกเยอะโอเคข้างหน้าเป็นมนุษย์ครับปกติ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ทีนี้ก็เดี๋ยวขึ้นไปเก็บของด้านบนเลยครับดูเหมือนว่าตรงนี้นี่น่าจะปีนได้ครับกระโดดขึ้นมา ขึ้นไปเลยครับ โอเคมีที่ไต่มาให้ด้วย ขึ้นไปขึ้นไปไม่ได้ต้องไต่มาด้านขวางนี่ครับขึ้นมาขึ้นมา โอเคถึงแล้ว เก็บของมาก่อนนะครับ มีแค่สายไฟเองเหรอ โอ้โห ของกากไปนิดนึงครับผมเรียกได้ว่าการผจญภัยรอบนี้นะครับ ตื่นเต้นจริงๆสำหรับดินแดนทะเลทรายนะครับผม โอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่าใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามลงใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ